สายรักสายเลือด ช่อง สาม HD เมคิน เหมรัตน์สิริ ผู้ที่ทุกคนต่างเชื่อว่าเขาคือว่าที่ประธานบริษัทเอชกรุ๊ปบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ครองธุรกิจทั้งขาวและเทาในประเทศคนต่อไป เมคินจึงทุ่มเทชีวิตเสี่ยงตายเพื่อตระกูลอย่างไม่เสียดาย แต่ปรากฏเขากลับพลาดตำแหน่งเพราะไม่ใช่สายเลือดที่แท้จริงของตระกูล เจ้าสัวทำพินัยกรรมยกตำแหน่งประธานให้คนอื่น เมคินถูกเลี้ยงดูให้เป็นเพียงหมารับใช้นายเท่านั้น เมื่อเจ้าสัวตายเนื่องจากถูกฆาตกรรม เมคินจึงตั้งใจขโมยพินัยกรรมเพื่อแก้ไขชื่อของทายาทคนต่อไปให้กลายเป็นตนได้สืบทอดธุรกิจทั้งหมดของเอชกรุ๊ป แต่เขากลับโดนตัดหน้าโดยมือที่สาม เมคินจึงต้องตามหาหัวขโมยและพินัยกรรมให้ได้ก่อนใคร โดยใช้มนมีนา ลูกสาวของหัวขโมยคนนั้นเป็นเครื่องมือต่อรอง โดยที่ไม่รู้เลยว่ามนมีนาจะกลายเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาและนำไปสู่ชะตากรรมของครอบครัวที่เขาไม่เคยรับรู้มาก่อน ติดตามชม สายรักสายเลือด ช่อง สาม HD ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรก สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด